สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ ผีแดงสู้เรือใบไม่ได้พ่ายแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์คาบ้าน 2-0 โดยเมื่อคืนวันเสาร์เวลา 1 ทุ่มครึ่งแมนยูไนเต็ดของโอเล่กุนนาโซชามีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลา เริ่มเกมมาเพียง 7 นาทีทีมเยือนก็ได้ประตูออกนำไปก่อนจากการสกัดทำเข้าประตูตัวเองของเอริกไบยี่ แถมนาทีที่ 45 ซิตี้ก็ขึ้นนำเป็น 2-0 จากความผิดพลาดของลุคชอและแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ปล่อยให้เบร์นาโด ดาซิลวานั้นวิ่งเข้ามาแหย่บอลในมุมแคบเข้าไปทำให้ซิตี้ขึ้นนำ 2-0 ส่วนครึ่งหลังไม่มีประตูเพิ่มเติมทำให้สุดท้ายแมนยูพ่ายซิตี้คาบ้าน 2-0 ส่วนประเด็นเด่นหลังเกมที่น่าสนใจมีดังนี้ โอเล่เล่นระบบลูกรักจะเป็นแบบนี้อีกนานไหม โดยแมตช์นี้เรื่องที่แฟนผีสุดจะเซ็งคงหนีไม่พ้นที่เห็นหน้าเฟร็ดและแม็กโทมิเน่หรือกรีนวูดที่เล่นไม่ดีแต่อยู่ในสนามถึง 66 นาที หรือจะเป็นแม็กไกวร์และลุคชอที่เล่นไม่เข้าตามีส่วนทำให้ทีมเสียประตูที่ 2 นั้นทำไมนะโอเล่จึงดึงดันให้นักเตะที่ฟอร์มตกเหล่านี้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง ทีมเล่นแย่ขนาดนี้ต่อให้มีซุปเปอร์เดย์ก็เซฟไม่ไหว โดยหลังจบเกม DKR แสดงความไม่พอใจเหวี่ยงหมัดเหวี่ยงมือใส่จนสื่อโซเชียลจับไว้ได้ก่อนเดินเข้าอุโมงค์ เพราะในแมตช์นี้เขาโดนผู้เล่นแมนซีดาหน้ายิงเป็นพลวันต่อให้เป็นกี่ DKR ก็โกงความตายไม่ไหว ฟานเดอร์เบกวอร์มแทบตายสุดท้ายได้เปลี่ยนตัวนาทีที่ 80 โดยในแมตช์นี้โอเล่กุนนาโซชาให้ดอนนี่ฟานเดอร์เบกมาวอร์มตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง แต่กลายเป็นแรดฟอร์ดที่ลงเปลี่ยนตัวก่อนในนาทีที่ 66 ฟานเดอร์เบกเลยอยากจะถามน้าโอเล่ตรงๆว่าน้าเล่นตลกอะไรกับผมเนี่ย ไบยี่สกัดเข้าประตูตัวเองตั้งแต่ต้นเกมทำให้ทีมเสียเปรียบอย่างรวดเร็ว หลังจากแมตช์ที่แล้วโชว์ฟอร์ม super save สุดยอดกลายเป็นพระเอกแต่แมตช์นี้ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นตัวร้ายตั้งแต่ต้นเกม จนเอริกไบยี่ต้องออกมาทวิตแสดงความรับผิดชอบว่าไม่มีใครผิดหวังมากไปกว่าผม ผมต้องเงยหน้าขึ้นและไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น ปิดท้ายที่เรื่องของโอเล่ลูปนั้นควรจะต้องจบลงได้แล้ว การที่แฟนบอลปีศาจแดงจะต้องทนเห็นโอเล่ลูปด้วยการคุมทีมแบบชนะเสมอแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่านั้นคงไม่มีใครสามารถจะรับได้ไหว การพ่ายแพ้แมนซิตี้ครั้งนี้อาจจะเป็นการปิดฉากโอเล่กุน่าโซชาและ say goodbye แฟนผีแดงก็ขอให้โชคดีนะนะโอเล่ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า